วันนี้ที่รอคอย ยุ้ย จีรนันท์ประกาศข่าวดีท้องแล้วจ้า เตรียมจุดพลุฉลองขึ้นแท่นคุณแม่ป้ายแดงคนใหม่ แม้จะต้องรอปาฏิหาริย์ แต่สุดท้ายก็สมหวัง ถือว่าเป็นคู่ที่แต่งงานใช้ชีวิตคู่ร่วมใต้ชายคาเดียวกันมาระยะใหญ่แล้ว สำหรับคู่สามีภรรยาธัญ ธนากรกับยุ้ย จีรนันท์แต่แฟนๆก็ยังลุ้นกันว่าจะมีเบบีเมื่อไหร่ หลังจากที่ทั้งคู่เพิ่งให้สัมภาษณ์กับสื่อ วางแพลนเบรกงานในวงการบันเทิง เพื่อลุยปั๊มลูกให้สำเร็จปีนี้ ล่าสุดยุ้ย จีรนันท์ได้ออกมาโพสต์ภาพอวดที่ตรวจครรภ์กับคลิปอัลตราซาวด์ส่องเบบี ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว @ยุ้ยชิรานันท์ประกาศข่าวดีกันอย่างชัดๆหลังจากที่รอคอยมานาน โดยคุณแม่ป้ายแดงคนใหม่ได้เขียนแคปชั่นชวนใจฟูว่า เธอบวกฉันเท่ากับเราสามคนทุกปาฏิหาริย์ต้องใช้เวลา เบบีน้อยของเรามาแล้วนะ ดีใจที่สุด มีความสุขที่สุดเลยทางด้านของธัญ ธนากรคุณพ่อป้ายแดงก็ได้ออกมาโพสต์ภาพตัวเองอวดที่ตรวจครรภ์ ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว @ทุนตนครพร้อมกับภาพคุณภรรยาคนสวยถือภาพอัลตราซาวด์ลูกน้อย พร้อมเขียนแคปชั่นว่า วันนี้ที่รอคอยเติมเต็มครอบครัวของเราหนูจะเป็นดวงใจของพ่อกับแม่นะ ท่ามกลางเพื่อนพ้องในวงการและแฟนๆต่างเข้ามาแสดงความยินดีกับทั้งคู่อย่างล้นหลาม เชื่อว่าการตั้งครรภ์ของคุณแม่ยุ้ยคงเป็นข่าวดีที่สุดในวันนี้เลยก็ว่าได้ ทางทีมงานไทเกอร์ ขอแสดงความยินดีกับคุณพ่อและคุณแม่ป้ายแดง และขอให้สุขภาพคุณแม่และเบบีแข็งแรงนะคะ